สวัสดีครับพบกับแมทชิ่งแวนการ์ดวีไฟตบมือหน่อยเร็ว
เอ๊
วันนี้วันเสาร์ที่
เอ๊
16 สิงหา
ยังจำได้อยู่ยังจำได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ความจำยังดีอยู่สิงหาน่ารักตัวพี่พลนะครับ อะไรคนเนี่ย
เช็คเช็คเช็ค
อ๋อเช็ค
เช็คดวงเช็คดวงเช็คดวง
ดูดิครับเอ้าเช็คอะไรครับดูหน่อย
สวัสดีครับ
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 เช็คอะไรเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
เช็คครับ
ฮะ
เช็ค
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 เล่นอะไรครับ
แบบได้เช็คไงได้เช็ค
คุณต้าเล่นอะไรครับ
มาออราเคิลครับวันนี้
ออราเคิล สาย
Battle Sister
แปลว่าแม่ชี
แม่ชีถือลูกซอง
ของใหม่
ที่ต่อสู้อยู่
ใช่ถูกต้อง
ฮะ
อันนั้น Battling หรือเปล่า
อะไร
อันนี้
แบบต่อสู้อยู่มันเติมอิงไง
อ๋อโอเค
ถ้ากำลังทำอยู่
มาเจอกับใครวันนี้
เดี๋ยว
เขากลับมาแล้ว
ครับอ่ะ
กลับมาจากมหาลัย
กลับมาจากมหาลัยกลับมาจริงๆเลย
กลับมาแล้ว
หลังจากโดนกิจกรรมไปอ้าววันนี้เอาอะไรมาเล่นครับ
เจเนซิสเดนาราแค่นั้นแหละ
แดนดาราที่ คิดคำไม่ออกไปก่อนแล้วกันกลับมาดูเกมต่อแล้วกัน
คิดไม่ออกบอกผ่านเลย
ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้ top four มีแต่ deck speed deck ความเร็ว
deck speed
deck ที่แบบอาโก้อะอาโก้มันใช้คำว่าอะไรวะ deck ดุอะ deck ดุ deck ดุ
deck ดุฮะเน้นบุก
ไล่ดุไล่ดุไล่ดุ
แล้วก็ขายของกันนะครับระหว่างที่เขาสับกันนะครับวันพุธที่ 27 เดือนสิงหานี้ครับก็จะมีแวน D BT 06-1และ-2ออกใครที่ผิดหวังและพลาดจาก
ว่า
CP นะครับใครการไม่ครบซื้อ
มี
BT ไปเสริมได้หรือใครที่ยังไม่มีเลยก็ซื้อไป
ซื้อไปเลย
เสริมเต็มๆได้เลย
เปิดกองเขาเหรอพี่
เอาไปสับก่อนนะ
แล้วก็ในวันเดียวกันมี
<laughs>
คาบุโตะ ของ
ไม่เห็นด้วย
แวนดีออกด้วยนะครับก็จะ
สับเพลินสับเพลิน
มาวันเดียวกันเลยโอ้โห 27 นะครับ
กำลังเพลิน
ใครสนใจก็สามารถซื้อได้ทั้งทางออนไลน์และร้านและพิเศษนะครับที่ Shopee เราตอนนี้นะครับ
แล้วก็หลุดอีกรอบ
ดูเลย
เรามีโค้ด ลดราคาและใช้คู่กับโค้ดส่งฟรีได้ด้วยนะครับ
โอ้ของดี
รีบช็อปกันตอนนี้เลยนะครับ
แล้วถ้าผมอยากให้ติปคนส่งอ่ะ
ก็เลือกได้
อ๋อก็เลือกได้ใช่ไหม
เลือกตามที่คุณลูกค้า
ไม่แบบอยากจ่ายตังค์ให้เขาไง
ได้เลย
อ๋อ
ก็
ที่ตามที่เราสะดวก
เลือกได้เนาะเลือกได้เนาะ
ตาม
เลย
อ๋อ
สะดวก
โอเค
โอเค
<laughs>
โอเค
อ่ะชอบไหนเรื่องนั้นตอนนี้ลุยปะปล่อยให้ฉุบ
ปั่นลูกตาไปก่อน
เฮ้ย
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ไอ้นี่ก็ง้าง
ชุบ
โอ้ ง้างตั้งนาน
ลุ้นตั้งนาน
ง้างตั้งนานเสมอกันโอ้
ยิงชุบ
โอ้
ไม่รู้แล้วชุบเลย โอ้
สามแล้วนะ
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้วนะ
ไม่เติมหลังเว้ย
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้ว
ก็แค่เก็บ PG ไว้ไม่มีอะไร <laughs> ก็ไม่ต้องเครียดแค่เก็บ PG ไว้ก็ไม่ต้องเครียดแล้ว
นั่นดิเนาะ
ผู้ชายนับสาม
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้วนะ
เดี๋ยวสาม
โอ้ย โห ตุ้ม
หมายถึงอะไรครับ
เปลี่ยนดีไหมวะ
มาริแกนเหรอ
โกแย่กว่านี้ไม่เปลี่ยน
ก็แย่กว่านี้
ให้แฮนเลย
เฮ้ย
พูดแล้วนะ
นี่มันชาร์จ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เฮ้ยนี่มันเชื้อเชิญ
พูดแล้วนะ
เปิดก่อนได้ปูด
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่ต้องแฮนหรอกจัว
เปิดก่อนได้ปูด
ไรเลือกเป็นเทคผู้เริ่มต้นก่อนจัวสกิลท็อปถ้าเป็นแบทเทิลสเตอร์ขึ้นมือ
แล้วถ้าไม่ใช่เหรอ
ก็ไว้ข้างบนนะผ่านแล้ว
เขาเพิ่งขโมยของผมไปแล้ว
อะไรใช้หมด
อ้าวโน
เฮ้ยทำอะไรได้ครับตัวเนี้ย
ไลท์ลงแวนโซบ้านหนึ่งแสดงผู้ขันหรือเทพวาราหนึ่งใบ
คู่ขับขานเนี่ย
ผู้ขับขานดารา
เปิดเกียร์สองตัวนี้ ขึ้นมือนั่นแหละ
โอเค
ทำอะไรได้ครับ
โอ้ย
หรือจะไม่บอกเขายังไม่บอกเขา
รอลง รอลงค่อยบอก
เขาน่าจะรู้จักกันหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยผมบอกข้างหน่อยดิผมไม่เห็นแดนดารามานานเหมือนกัน
เพิ่มมีคนเพิ่งมาดูใช่ไหม
คิดถึง
เดี๋ยวค่อยว่าอะไรเกียร์สอง
โด
ครับ
เอาทุกตัวแล้วเราเนี่ย เอาการ์ดลงสนามเอาการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้าโซเปิดท็อป7หยิบผู้กับขาดาราไม่เกิน2ใบ ถ้าหยิบ2ใบได้ฟอได้1ฟอร์ส
ว้าว มาแล้ว
มือมึงอ่ะ
จีสองใบ
กำลังอร่อย หยิบขึ้นสองใบได้ฟอสหนึ่งใบ
อ่ะตีเลย8,000
เฮ้ยให้กันก่อนด้วย ต้องใช้หรอกมั้ง เขาเลย
18,000ได้เช็คไม่มีอะไร
ขี้
มีคิดเข้า
จัว ดูสิใคร ไรโดข้อหนึ่งเปิดสาม คอหนึ่งใบ สอง
โอ้ ขออภัย
คอ ที่เหลือไว้บนกอง
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
โอ้โห
ตีเลย17
เปิดก่อนได้ปูด
ไม่มีทิกหรอกข้างบน
เข้ามาได้
คิแวนพลังให้ <coughs> ตัวนี้บวกหมื่นบวกหมื่น
โอเค
พลัง
เฮ้ยอันนี้บวกหมื่นแต่แรกอยู่แล้วเฮ้ยไม่ได้บวกเพราะไม่ได้เปิดท็อป
โอเค
นั้นให้ข้างนี้
โอเค
อันแต่ตัวนี้บวกหมื่น
อันนี้บวกอันนี้บวกเงิน
แล้วก็
คีพาแวน
สองทิกไหม เอ้ย18,000
อันนี้
ทำไมไม่สองทิกเม
บวกโดย skill ใช่ป่ะ
ใช่ใช่พอลาเช็คเจอ trigger
บวก10,000
ใช่
อันนี้เท่าไหร่นะ
ใครโทรมา17 27 สอง trig
ดอจัว
ตีข้าง โอ้ยพัดแล้ว
เป็นจั่ว
กี่ข้อมือผมสิ
ฮัลโหล ว่า
มา
เทค บ้านหนึ่ง
หมูย่างส้มตำ
แสดงผู้ประขานหนึ่งใบ
แค่นั้นแหละ
อ่านอีกแล้ว
รู้เรื่อง
ได้หนึ่งฟอส
ไทย
มันเป็นยูนิคอร์นแค่แบบตอนนั้น
อะไร มังกร
มังกร
มังกรเนาะมังกร
ยูนิคอร์น
มังกรมังกรมังกรก็มีเข่าเดียวได้นะพี่
<laughs> เรียกเสียชื่อเลย
มังกรก็มีเข่าเดียวได้นะ
เนี่ยเผ่าคอสโมดากอนนะไปอ่านดู ถ้ามีเกณฑ์หนึ่งในโซจั่วหนึ่ง
โอเค
เรียกเสียเลย
อืม
ต้องดันแดม
ยิง
<laughs> ดันแดมดีกว่าจะ
จิ้งวัดหนึ่งโซชาร์จหนึ่ง
ไปซัดข้างทำไมไร้สาระ
เปิดตามได้ปูน
หยิบการ์ดในโซลงไปขึ้นมือ
โอเค
อืม
มันตีแรงจัด
จิ้ง30,000แวน
เข้าเลย
เช็ค
ฮิวได้
โอ้ยฮิวได้ด้วย
เอาฮะ
ชุบฮิวพลังเวนฮิวไม่ได้
คิวไม่ได้แต่ได้บวกหมื่น
ตี
แวนใช่ไหม
ใช่โซบัสหนึ่ง
30,000 35
แล้ว
สแตนโด ไลโดโปรเทค เลดปท็อป มันตาย เลือกหนึ่งตัวบวก3,000
ตัวไหน
อันนี้เห็นเปิดท็อปบวก10,000
สวัสดีครับสวัสดีออกซิเจน
เอาไงดี ข้อหนึ่งทิ้งมาหนึ่ง เปิดชื่อต่างตามสนาม
อืม
มี5ตัวเปิด5ชื่อ ชื่อโอ้โหอะไรวะเนี่ย เก็บแบงค์ใต้2ข้างบน3แล้วก็ล็อก2ตัวจั่ว2จะ skill ใน turn ของเรา unit ทั้งหมดติด Battle Sister บวก 5,000 ตามการล็อก
อืม
อันนี้ก็เป็นบวก10,000อีก11,000อันนี้บวกอีก10,000โอเค วันตี22,000 2 2 2คีอะไรวะ
สองได้สิ
22,000 2ได้
เปิดมาพี่ก็บวกคีดเลยเหรอ
เอาผู้กล้ากินข้าวเหรอ
<laughs> ผู้กล้ากิน
ค่ะ
รับกี่แดมเดีย
อาคีแบบนี้
อันนี้เท่าไหร่27 22
22,000
35อันนี้มิด บวกหมื่นนะ
35 2ได้ เฮ้ย
มิด
ไม่ดิมัน22เป็น42ไง
42
สองได้
อ่ะมิด
นิด
โอเค คิ ให้ครั้งนี้ให้ครั้งนี้ มันก็คิ skill พลาได้เช็คเจอ trigger บวกอีก10,000
อืม
second คิ กระจายดีกว่า
อืม บึมบึม
12 32,000 2 ขี
32,000อันนี้
32,000 38,000
38,000
แรงกว่า4,000เอ๊ะ6,000ตรงนู้นปะที่
อืม อ่ะ
32
35
อ๋อโอเค38 2 ขี อุ้ยไม่รับเลยเหรอ
อืม
อุ้ยผ่านละ
เดี๋ยวเดียวพอ
ล็อก
ไป ฟอร์ส ขอมาเทคบัตหนึ่ง
โอเค
เสิร์ช เทพดาราหนึ่งใบขึ้นมือ
โอเค
ได้เวลาแล้ว ได้เวลาเช่าที่
พี่ชายเช่าที่
แล้วก็ได้หนึ่งฟอร์ส
พี่ชายเช่าที่
เทคแวนโซบาร์เกตให้รวมกันให้ได้ห้าอันนี้เกตบวกสองในโซ
โอเค โอเค
เปิดในดารา ลง เปิดห้า สองได้
โอเค
จะเป็นไป
อ่ะ43,000
เอาไงดี 43 43อันนี้ตี30,000เข้า โอเค ไม่มีอะไรโซมา
70,000สองได้
เข้าเลย
ไม่มีอะไรเลย
คิวพลังแวนดิวได้ อุ้ย
ลุก อืม30,000
ตีแวน
แวน
35เฮ้ย37
70,000
70,000ปล่อย คิวพลังแวน
อืม
กี่โมงหมาย
โย
รุ่นนี้ยื้อนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย ไรโด พูทิก
โฆษณาไม่ใช่
ปลดท็อปก่อน มันตายบวก3,000
หาลูก3,000ไม่เจ็บ
ตัวนี้เห็นชื่อต่างบวก5,000 บวก
อือฮึ
power 5,000บวก shield 5,000
เจ็บบวก5,000 70,000ว้าว
ความหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ เปิดตามชื่อต่าง6ใบ เปิด6
โอ้
นายน้อยจอมกลัวอยู่ไหนครับ นายน้อยอะไรจอมกลวย
เนี่ย
แตะ5ใบข้างบน1ใบไว้ใต้
ตอนนี้ก็
โอเคจบแล้วล็อกเจอ2
ผมก็ เกมมือตอน
กูแล้วไม่กู ยังไม่ได้เลย
ตัวนี้บวก
หาเงินก็
10,000
เปลี่ยน
อือฮึ
เห็นเปิดท็อปแล้วก็ทุกตัวบวก 10,000
มี 11ไหมไม่รู้ใช่ไหม
น่าจะมีนะเต่าสีแดงอะ
ฮะ
เต่าสีแดง
อะไรเหรอ
บวกทุกตัว
อ๋อบวกทุกตัว
บวกทุกตัว
เป็นบวกด้วยมือ
เออ
โอเค วันตี22
อืม แบบมา
เหมือนน่าจะมีครับ
มีป่ะ ถ้าเหมือนจะมีพี่จะได้กดทีเดียว
43มิด
22มิด เช็ค โยนข้าง
หยิบป่ะจะได้เสียตังค์
ใช้เต่าเพื่อเปลือง
โยนข้าง อันนี้เห็นเช็คเจอ trigger บวก10,000
อือฮึ
ตี บวก30,000 39 42,000 2ขีด
39
บวกขีดด้วยบวกขีดด้วยเป็นคนละข้างละขีด
ไป
ลืม
จบแล้วใช่ไหมจบแล้วจบแล้วนะ
ข้างนี้ตี
ไม่เลือกอะไรแล้วเพราะยาว
พีจีมา
อ่ะ พีจีมา
ใช่ไหมใช้มังกรพีจี
ทิ้งทิ้ง
ผ่านแล้ว อันนี้ล็อก
พี่ใช้เปลืองมากเลยรู้ไหม
โอ้
จริง
7ไม่มี
ถ้าจะให้ไพ่
เจ็ดมาดูด้วย
เออไม่พูดดีกว่า เราจะไม่พลาดปี
อ่ะโซบาสเกียรติห้า
ซื้อกันดีเราซื้อกันดี9เล่ม6เล่ม
สองได้
สองได้
มี17ไหม
มีครับ
อีกป่ะ19มีไหม ไม่มีใช่ป่ะ
19ไม่มี
น่าจะออก 19
ในฝั่งโน้นมันจะบวกมือ โอเค
พอครับแค่นี้พอแล้วตายครับ ใช้คำว่าตาย
อ่ะ 43
พอแล้วแค่นี้จบ
PG 42,000
เราไม่หยิบอะไรเพิ่ม
เท่าไหร่นะ
43
57
ผมว่าจบ
ตอนนี้2ได้
เราพี่ซื้อเพิ่มเติมซื้อมาเก็บ
รวมมิดไปเลยว่าแม่งเลย
เราอยู่ในสภาพเก็บของเก่า ติดค้างอีกตัวหนึง การเด็ก
อันนี้10 หมื่น
อืม
เป็น4 2 5 7 6 7มิด
มิด
นี่มีใหม่แล้วครับ ในรถผมมายาว
70,000 สองได้
โปรเทค
เฮ้ย
คิวคิวได้
ช่วยได้
ห่าวให้
พอเดียว
โอเค
เออ
เกมที่
จริง ดีแบบเบิ่มเบิ่ม
เมื่อกี้พี่เห็นโทโมดาจิยังไม่จบใช่ไหม พี่เห็นสี
เวลาเซ่อเซ่อ
30,000
ถอดไปแล้วใช่ไหม
ไม่ถอนไม่ถอน
เอาไม่ถอดใช่ไหม
70,000
เขาเลย ฮิวได้
มีฮิวอีกแล้ว
ผ่านแล้วครับ
ตายยาก
จั่ว อ๋อไม่มา
ไม่มึงเลี้ยงไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
damage ไม่มีแต่ยูนิเกอร์ไง
ฮิวสามใบ
เลี้ยงไว้แล้วเลี้ยงไว้แล้ว
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ
เลสเปิดท็อป
กูกล้าอิ่มแล้วนะ
ได้
กินข้าวเสร็จแล้ว
บวก3,000
อืม
สำคัญ
ใช่ มี1 2 3 4 5 5ตัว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 เปิด5ชวบ
ทุกอย่างอยู่ในการ์ตูนหมด
ทุกอย่างเขาเห็นหมดแล้ว
บน2ล่าง3ล็อก2เจอ2ทุกตัวบวก10,000แล้วก็ตัวนี้บวกอีก11,000ตัวนี้บวกอีก11,000เป็นบวก20,000
ไปเลยพี่
22เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้าน
เออลืมโทษ
เริ่มเก็บคน
เอาเปิดไว้รอขึ้นสวรรค์หรือเปล่า
สี่ สี่สามสี่สาม
43มิด
มิด
ไม่มีอะไรแล้ว ตี32,000
ไป ชี้พังแวน
ครั้งนี้ตี17 17บวก30,000 47
47
ไป
จบเดิน
ปล่อยรัวๆเลย
จำไล่จำไล่
เลือกเอันนี้
แบบครับ
มาเล่น แต่ยังแบบว่าทีละ10 เล่ม50
เอ้ยอย่าเพิ่งง่วงยังเหลือพรีเมียมอีก
ขอ เข้าโซ
โอเค
เปิดท็อปเจ็ด หยิบผู้ขับขาน
ไอ้ทายาทภาคทายาทมังกรเนี่ย ไม่ใช่ไอ้ตัวที่ว่ามันคู่ทักอะที่ว่าทายาทมังกร
เล่นฟอน
ตั้งแต่ 26อะ เอาอีกแล้ว ตะเราเอาอีกแล้วเหรอ
โอ้
ผมว่าดีเกมแมนอันหนึ่งก็พี่ต้องเอาแล้วต้องเอา เดี๋ยวโอ้โทโมดาจิก็ไม่ใช่ย่อย
อ่ะตีเลย 21
เท่าไหร่นะ
เนี่ย
21
ไม่ได้ขาดค้างกันอยู่ เหลือน้อยละพอดีเหลือหน้าเดียวละ รุ่นได้แค่นี้ละ
คันเบอร์
คราวที่แล้วที่รุ่น
53
โอ้ย
โอ้ตับเต้าโอ้แต่ที่โลกเด็กก็มา
โปรเทค
ในนี้มันขึ้น83เลยพี่เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวหลงอีก นี่ดูทุกอย่าง นี่ดู
20ครั้ง
ผ่าน ชัวร์ ไลท์ตัว โปรเทค เรดโปรท็อป เป็นได้ บวก3,000คอมหนึ่งเปิดสาม
พี่ตามไม่ครบเลย
คอหนึ่งใบ
มันตามไม่ทันอย่าเอาเถอะ เนี่ย อันนี้เหรอ ไม่ได้ใส่ไม่แค่
ที่เหลือไว้ข้างบน เมื่อลงสนามเปิดท็อปเป็นแบทเทิลซิเตอร์ขึ้นมือ
ไอ้ มันมีอันนึงไอ้
ยัด
แถวบ้านเลเวล 99
เปิดท็อปสอง
แค่
หนึ่งใบบนใบไว้ล่าง ทิกเกอร์ใบต่อไปบวก power เพิ่มอีก10,000
ที่เอาเล่นสี
เบิ้ล
ลงเปิดท็อปเป็นแบทเทิลซิเตอร์ขึ้นมือ ความหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ เปิด1 3 4 5 5ตัว ชื่อ
หรือไอ้นิยายมาไว้ อยากอ่าน ในโนเกมโนไลฟ์ที่ซื้อมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้อ่านไม่ได้แล้ว
ตายสาม
เล่นแค่นี้ไง
บนสอง
มองไม่เห็น
ล็อกสองเจอสอง ทุกตัวบวกหมื่นอันนี้บวกหมื่นอันนี้โอเค
หมื่น
เล่นจนทิ้งหมดเด็กแล้วมั้ง
แค่นั้นแค่นั้น
จำเป็นง่ายเลยแต่เรา
<laughs> ก็จริง
อ่านไม่ได้
ทิกจะหมดละ
ผมซื้อมาเล่มล่าสุดอะยังไม่ได้อ่านเลย
ตัวไหนปัดปัดเพิ่มเองพี่ปั่นเลยนะ
อ่านไม่ไหว
โอเคตัวนี้บวกอีกหมื่นโอเค ฉันตีเลย
อยากอ่านมากมาก
อันนี้บวกหมื่นด้วยสองท็อป
อืม
ขนาดใส่แว่นยังมองไม่
22
ก็ตัวไหนบวกเพิ่มพี่ปัดเองเลยนะ
โอเค
นับทิ้งนับทิ้งนับทิ้ง
นับทีนับทีนับที
เรื่องสแกนได้
หนึ่ง สองในนั้นสาม
สามใบเป๊ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 14
14ใบ
เหลือแค่สองเอง
ง่าย
จริง
แต่ว่าต้องเคลียร์พลังตรงนี้ก่อน
อืม
เล็กๆอะ
บอมเบอร์มานี้
ใหญ่ A3
เดี๋ยวนะ
ใหญ่ตั้งแต่ A4 แผ่นหนึ่ง
22 22 42
22 ใช่
42 52
โอ้ยผมตามตั้งแต่เดอะทาเลนต์ก็เล่นเท่านี้แหละ เดอะทาเลนต์ก็เล่นเท่านี้ แต่มันก็ได้เจอมาสี่ยิบ
38
คือเมื่อก่อนต้องตามเพราะว่ามันอยู่มันดันไปแยกเล่มไงก็ต้องซื้อทั้งคู่
4 43
43,000มิด
อืม
เป็นบ้า
ไม่สองทิกสองทิก
มิดใช่ไหม
สองทิก ก็
22อันนี้มัน 43ไม่ใช่เหรอ
เบิ้ล
ก็43 43มันมิด
ทิกมึง
อ๋อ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 
20,000 ลูกหนึ่ง
อ๋อได้บวกไง 10,000
โอเค โอเค
ที่20,000ลูกหนึ่ง
สองได้สองได้
ใช่ ยาก
อ่ะ
ยาก
อ่ะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร 32,000
อือ
เออ
ที่กี่ใบอยู่ไหนวะ เหลือในกองใบหนึ่ง
อ่า
ฉีกแล้วมาเช็ค
คนมือสองใบไม่ใช่เหรอ
ในโซใช่ อ๋ออ๋อเออว่ะใช่ถูกแล้ว
ฟาด จะฟาดคอให้เลย
ครบแล้ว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 
ตีแรงจังครับ
รายสัปดาห์เก็บครบ
เฮ้ย
5 ตอน 10 ตอนแพ็คเป็นเล่ม
Battle Sister นะครับ
ได้เริ่มก่อนด้วยแหละ
นักนี่
<laughs> เริ่มก่อนแดมไหลเลย
เปิดก่อนได้ปูน
เป็น DVS 05
เฮ้ยแต่แดมถือว่าแดมไม่ไหลนะแต่มือไปเลย
DVS 05ชุดล่าสุดด้วยนะ ที่ออกมา
ใช่
Battle Sister
เล่าว่าได้ไม่ออก
แล้วก็ออกมาคู่กับ
งงเลย
อะไรนะ มือหน้านะครับ ใครสนใจก็ซื้อกันได้นะครับน่าขายของได้เลย
คือมัน
แอบขายของไปในตัว
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ
แล้วเผลอๆหลังๆกลายเป็น
วันนี้ ไปแล้ว อย่าลืมนะครับสนใจสินค้าก็ซื้อได้ทั้งช่อง
ทำแปลในนั้นอ่ะ
โอเคพี่
ทางออนไลน์และหน้าร้านออนไลน์กดที่
ทีมงานเสือกเอาคำนั้นไปแปลแล้ว
คำอธิบายใต้คลิปนะครับลิงก์อยู่ตรงนั้นแล้วก็สำคัญครับตอนนี้
จะแก้ที่ปกติถาม
Shopee มีโปรโมชั่นนะครับ สามารถซื้อ ของด้วยโค้ดลดราคาพร้อมกับโค้ด ส่งฟรีได้นะครับรีบซื้อกันช่วงนี้เลย
ใช่ครับ
วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบ
เอ
บ๊ายบาย
าย
อ